3 ข้อผิดพลาดของนักโฆษณามือใหม่ที่เจอกันเป็นประจำเลยนะครับ ผมก็จะมีchecklist ให้เนาะเพื่อนๆลองเอาตัวนี้ไปเช็คดูนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยครบถ้วนหรือยังนะครับแล้วก็เราสามารถ optimize ตรงไหนเพิ่มเติมได้บ้างนะถ้าเราเอาตรงนี้ไปทำแล้วก็ปรับใช้ได้จริงนะครับเชื่อว่าโฆษณาของคุณเนี่ยจะต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอน อย่างแรกเลยนะครับที่เจอกันเป็นประจำเนี่ยเราทำโฆษณาหรือว่าทำ ad campaign ของเราเนี่ยมันจะเป็น too broad นะครับหรือว่ากว้างเกินไปนั่นเองนะครับการที่เรายิงโฆษณาของเราเนี่ยกว้างออกไปเกินไปเนี่ยเรายิงแคมเปญเดียวทั่วประเทศเลยนะครับแล้วเราก็fix แบบทุกอย่าง broad หมดเลย มันจะทำให้ตัว budget หรือว่างบประมาณของเราเนี่ยหมดไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับทั้ง Google และ Meta เนี่ยใช้ budget ของเรามันเลยนะครับแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงหายไปอย่างพริบตาเลยนะครับคราวนี้เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับเราต้องเข้าใจลูกค้าของเราก่อนต้องเข้าใจโฆษณาของเราก่อนว่าเราต้องการยิงแคมเปญของเราตัวนี้เพื่ออะไรนะครับเพื่อสร้าง brand awareness เพื่อเพิ่มจำนวน lead เพื่อ e-commerce นะครับวัดยอดขายนะครับหรือว่าใช้ในการเก็บ lead สร้างฐานลูกค้าใหม่นะซึ่งมันก็จะมีจุดประสงค์หลากหลายนะแล้วก็จะมีแคมเปญ setting ที่มันแตกต่างกันนะครับซึ่งตรงนี้เราต้อง fix ให้ชัดเจนก่อนว่าเราต้องการทำอะไรในช่วงนี้นะครับแล้วก็เราต้อง fix ในกลุ่มของลูกค้าเราให้ชัดเจนด้วยนะครับว่าลูกค้าของเราเนี่ยเป็นใครนะครับแล้วเราควรจะยิง ad โฆษณาเนี่ยหาคนช่วงอายุไหนเพศไหนมีความสนใจในสินค้าอะไร เมื่อไหร่ที่เรา fix ตรงนี้ได้นะครับมันจะเหมือนการที่เราสามารถ control ตัวแคมเปญของเราได้มากขึ้นนะไม่งั้นนะตัวแคมเปญเนี่ยมันจะวิ่งเหมือนม้าพยศเลยนะครับแล้วก็budget ของเราเนี่ยมันก็จะหมดไปอย่างรวดเร็วใช่ไหมฮะ common mistake ที่เจอกันอย่างที่ 2 เลยนะครับก็คือการที่เราเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับ creative มากเกินไปนะครับอย่างที่2นะครับก็คือ ignore นะครับ ad creative and variation นะครับ คือเรา ignore ad creative แล้วก็ ad variation นั่นเองนะครับ หมายถึงว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัว creative ของโฆษณามากเท่าที่ควร เราไม่ได้ทำการ testing variation ของตัวโฆษณาได้มากพอ มันก็เลยทำให้เราอ่ะจัดตัวแคมเปญนั้น หรือว่าโฆษณาตัวนั้นอะว่ามันไม่มีประสิทธิภาพได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตามหลักการที่เราจะทำโฆษณาที่ถูกต้องหรือการ optimize แล้วนะ เราควรจะมี variation เนี่ยให้ตัวระบบได้ทำการทดลอง run นะครับในเงื่อนไขต่างๆ ที่มันแตกต่างกันนะสมมุติเรามีแคมเปญลด 30%เนี่ยเราอาจจะต้องมี variation รูปแบบ A B C ซึ่งการนำเสนอโทนสีตัวหนังสือตัว copyright เนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันนะซึ่งผมก็เชื่อเลยว่ามันจะต้องมี 1 หรือ 2 ตัวที่มันทำงานได้ดีกว่าเพื่อน และเราถึงจะตัวนั้นไปปรับ optimize ต่อ ดังนั้นการที่มี variation เดียวเนี่ยเราจะได้ข้อสรุปมาไม่ครบถ้วนนะครับแล้วเราก็จะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้นะสุดท้ายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เจอกันเป็นประจำนะครับคือเราเนี่ยไม่ได้ทำการ tracking นะครับหรือว่า not tracking performance เราไม่ได้ tracking performance หมายถึงว่าเราไม่ได้ทำการติดตั้ง UTM ไว้ เราไม่ได้มีการวางระบบ CRM ที่ดีนะครับ เราไม่รู้ว่าตัว lead ที่เข้ามาเข้ามาที่ไหนไปที่ไหน แล้วก็เกิด action อะไรขึ้นต่อนะครับ หรือว่าเราอาจจะไม่ได้คุยกับทีมเซลล์ทีมเซลล์ไม่มีข้อมูลที่ครบตอบโจทย์ให้กับเราได้ทันเวลานะครับทำให้เราไม่สามารถปรับ ad โฆษณาได้ทันท่วงทีนะครับ มันก็จะมีผลในระยะยาวมากเลยนะครับในการสเกลโฆษณาหรือสเกลตัวแคมเปญของเราได้นะ ดังนั้นอย่างแรกเลยเพื่อนๆเนี่ยต้องจับมือกับทีมเซลล์ให้ได้นะครับ ข้อมูลทุกอย่างควรจะต้องเป็น real time นะครับ ต้องดึงออกมาอย่างเป็นปัจจุบันที่สุดนะครับ อาจจะต้องเป็นรายสัปดาห์นะครับ ถ้าเป็นรายวันได้ยิ่งดีนะครับ เวลาที่มันมีการเปลี่ยนเทรนในการโฆษณา keyword เปลี่ยนไป หรือว่าตัวแคมเปญตัวไหนที่มัน drop ลงหรือ performance ที่มันไม่ดีนะครับเราสามารถ track ตัวนี้กลับไปหาทีมเซลล์ได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เราสามารถปรับกลยุทธ์ได้ สมมติว่าเดือนเดือน2เดือน3เนี่ยกรุงเทพมาและกรุงเทพเนี่ยยอดขาย drop นะครับแล้วว่ายอดขายทางฝั่งตะวันออกเนี่ยเพิ่มขึ้นโอเค เราอาจจะไปเพิ่มงบในส่วนของฝั่งตะวันออกมากกว่ากรุงเทพก็ได้นะซึ่งตรงนี้การที่เรามีข้อมูลทั้งสองฝั่งเนี่ย sync กันนะครับและเห็นข้อมูลแบบ transparency ตลอดเวลา มันจะทำให้เราปรับโฆษณาได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็น 3 common mistake นะครับที่เจอนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำการโฆษณาใหม่ไม่ได้จำเป็นจะต้องเก็บครบทุกตัวภายในครั้งเดียวนะครับแต่ว่าเราค่อยๆพัฒนานะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความยากความง่ายแตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่นตัวสุดท้ายเงี้ยสมมติเราต้องการทำระบบ tracking ที่มันดีขึ้นนะครับทำ automation ต่างๆ ตรงนี้ก็จะใช้เวลาในการปรับแล้วก็ต้องใช้ความร่วมมือจากหลายฝ่ายเข้ามาช่วยนะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาตรงนี้ไปลองปรับใช้ดูนะครับแล้วผมคิดว่าถ้าเราปรับใช้ได้แล้วเราค่อยๆปรับทิศทางไปเนี่ยการโฆษณาของเราจะมีประสิทธิภาพ และสามารถวัดผลได้แม่นยำมากขึ้นนั่นเองก็ใครที่ชอบเนื้อหาการทำงานการตลาดนะครับก็ติดตามช่องนี้ได้นะครับขอบคุณมากครับ